สบายดีมื้อนี้พบกับ ช่องวางบ้านนาอีกเช่นเคย มื้อนี้พวกเราก็ ยังอยู่บ้านดักสมอคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศก็ค่อนข้างหนาว เขตภูดอยพี่น้อง
จ่องแล้วเดี๋ยวใช้แง่ได้ไทยไทยแล้วมารู้แม่นได้
ไปต่อเลย
เออ
Ala Kamal.
จะบวชบาแฮนำนะ
จับยา
น้ำห้อยสอด
Nin sot.
น้ำติก็มองบวยกระเพ
จักติอุเจงนาย ติอุเจง
น้ำติอุเจง
Ngan je ngan nin nang brai nak be ak hơi.
ไบรมูเบ็ด
Nin bet tong da hoi play de.
เออ
เขตน้ำสุนี่อยู่บ้านดักสมอนี่เป็นเขตที่ว่าอุดมสมบูรณ์ ปลูกกาแฟนี่โอเค งามกว่าบ่อนบ้านอื่นยกตัวอย่างคือดักนงดักดอจังซี่ ดักซึม หรือว่าเจริญไช อยู่เขตอ่าดักสมอนี่ดีกว่า งาม นี่ หมากขาวอันนี้เขาบดเรียบร้อยพี่น้องเขาซี เขาซีเรียบร้อยตากตากแห้งๆมันนี่ นี่หมากกาแฟเขาโอ้คัก แกะเปลือกอย่างดี สี ผู้ใดสนใจก็
คนแสน
ซื้อช่วยเด้อทางพี่น้อง
ห้าสิบ
บ้านดักสมอเฮา
ห้าสิบกีบ
สองเบื้อง
มีหลายอยู่กาแฟ
อ่าสามร้อย
บ้านดักสมอนี่ก็เป็น
สามร้อยเจ็ด
บ้านหนึ่ง ที่ตั้งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ เมืองชานไช
ยกเอายก
ห่างไกลจากเทศบาลเมืองประมาณว่า
สู้สู้
ห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรนี่แหละ
สู้ <laughs> ตากรอดตากรอด
ฮะเว้ยฮะเว้ยฮะเว้ย เฮารถเว้าภาษาทางนี้แด จะไปที่ตามเพจคันคันบ่มีใจ คันมีกันเลย เอาสมมุติใจเด้อเด้อ ภาษาเฮา กาแฟเพิ่นเพิ่นนี่มาจากอันนั้นแหละ เขต รัสเซีย คนรัสเซียเพิ่นมาซื้อ เพิ่นนับเป็นคนลาว คนชาติ เขา
มันกำลังหูบ่มึงบ่า โอ้ย
หาว่าเขาจ้างผลงาน
ถ่ายบ่มีโลสิก เอาจะจนหูหอนหูดังไว้
Worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it.
นี่งามหลายงามหลายแบนแบนออก
Trying me, ain't no hide and seek. I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly.
ได้แล้วเอ้ยได้แล้วใจ
Across every surface, it makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
นี่สิว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องเขาจะตากสะดุยสลายจังซี่ก็เขตเฮาก็เป็นจังซี่เนาะก็บ่ต้องเว้ากันเฮาก็ลืมแหละลืมให้เอาเครื่องออกไปเลยท้ายเลยบัดนี้
ปกติขายโล
ใต้เสียหอยนายอยู่บกดระแอหอย
ไก่สิบปีนี้เขาบ่
นายประมาณเจ็ด
ประมาณบ่เลี้ยงเยอะ
อรุณนายซอน
คือกี่เยอะๆอยู่บัดบ่เลี้ยงเยอะอาเจนสองสามร้อยโลประมาณ
ได้บ่สอง
บ่เป็นว่ามื้อนี้ประมาณเบิ่งจังโลพุ่นน่ะได้บ่สาวห้าสิบเบิ่ง
ได้เต็มบ่สอง
เบิ่งสอบ
กระสอบกระสอบอะไร
สอบหนึง
น่ากระกอกมันเปลง
สามโลโลหกสิบ
จัก
วิถีชีวิตของประชาชนเขตนี้ก็ส่วนหลายแม่นเฮ็ดไร่พี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะก็เลี้ยงเลี้ยงควายเขตนี้งัวงัวบ่สู้เลี้ยงปานใดเลี้ยงเลี้ยงควายบรรยากาศบ้านเขาโอ้คักนะพี่น้องเด้แต่เฮามันหนาวเขาหั้นธรรมดาบ่หนาว
จะจะบ่ให้เท่านี้ซักซอยบ่นี่มันสิซักเครื่องให้นี่ <laughs>
แต่ละหลังคาเรือนจะมีน้ำรินนะพี่น้องอยู่อยู่อยู่ใกล้เรือนนะ นี่ทาง สาวหนุ่มบ้านเพิ่นกะเกียม เพราะว่าบ้านเพิ่นมื้อนี้มีงาน เราก็มีโอกาสมา สัมผัสเขตนี้ นี่กำลัง กำลังออกกำลังเดินทาง กะเกียมโฮมชุมนุม เพิ่นจัดพิธีประกาศบ้านวัฒนธรรมพี่น้อง เป็นบ้านที่ยี่สิบแปด ของเมืองชานไช ใน สภาพเส้นทาง ก็ โอเคอยู่พี่น้อง พอไปได้ นี่แหละเขตชนบทเฮาก็อย่าสิว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ก็ ที่ก็ รูปภาพหรือว่าบรรยากาศบ่คักบ่แน่ก็บ่ว่ากัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้